ก็ดีใจว่า ได้เรียนกับโอป้าเป็น ครั้งที่สอง นะคะ แล้วก็ รู้เลยว่าเราควรจะเริ่มต้นค่ะ เริ่มต้นที่จะทำคลิปสดๆบ้าง เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพี่ แค่อัดแล้วก็ลงไปใน TikTok แล้วก็ไม่กล้าที่แสดงตัวตนของเราออกมา แล้วพอ มาได้เรียนรู้ในยิ่งในช่วงท้ายๆเราก็เลย คิดว่าเราควรจะต้องทำอะไรบ้าง ที่มันจะต้องเป็นเรียกว่า เอาตัวเองออกมาใช้ ออกมาแสดงออกมาช่วยออกมาให้เขาได้แล้ว โดย เรามาดู list ที่ได้เรียนไปนะคะช่วงในท้ายๆเนี่ยเราก็เลยรู้ว่า มันมีอะไรหลายอย่างในตัวเรานะ เราควรจะออกมาใช้แบบสดๆได้แล้ว โดยเฉพาะวันนี้ โค้ชได้ให้ว่าควรจะมีการบ้าน เราก็เลยมันก็เป็นโอกาสของเราแล้ววันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
ค่ะ พี่ออมไม่เคยทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์เลยสักอย่าง
อืม
แต่พี่ออมมีทุกอย่าง มี TikTok มี Facebook แต่ว่า ไม่รู้วิธีการเรา content ไม่ดีเราก็เลยไม่ค่อยได้ทำ
อืม
แต่พอได้มาเรียนเนี่ย มันก็ เหมือนเป็นการแสดงอย่างหนึ่งที่เราต้องมี ทักษะน้ำเสียง มีเศร้ามี สนุกสนาน รู้สึกว่ามันมีบริบทมากขึ้น
อืม
ใช่ค่ะ
คราวนี้ของพี่ออมทำอะไรอยู่ครับ
ค่ะ
ทำงานอะไรอยู่
พี่ออมทำงานแม่บ้านค่ะ
ทำงานแม่บ้านคราวนี้เราอยากสร้างตัวตนเพื่ออะไรครับ
ใช่ คือ พอรู้สึกว่า อยากอยู่กับลูกมากขึ้นเรา อยากมีเวลาอยู่กับลูกมากขึ้นเราอยากมาทำออนไลน์ อย่าง
หมายถึงว่าอยากเราออกจากแม่บ้านมาทำออนไลน์
จริงจัง ใช่ค่ะ
อืม
ก็คืออยาก
มันตอนนี้ลูกอายุกี่ปีครับ
กับลูก12กับ9
อยากใช้เวลากับลูก อยากได้บางอย่างจำเป็นมากครับที่ต้องแลกด้วยเวลา อีลอน มัสก์ไม่ได้ใช้เวลาเพียง1 ปีในการสำเร็จเป็นเศรษฐีระดับโลกจริงหรือไม่ จริงเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราทุกคนอยากให้คนในครอบครัวนะครับมีความสุขอยากออกมาทำออนไลน์อยากมีชีวิตส่วนตัว
ใช่
แล้วอยากทำตอนอะไรแบบอยากทำอะไรตอนไหนก็ได้อะประมาณนี้ดีกว่า แต่คำถามคือเราแลกได้แค่ไหนล่ะ
ใช่
เราอยากมีเวลากับลูกกับครอบครัว แต่เราเคยเอาเวลาของเราไปแลกหรือเปล่า เวลานี้เรียกว่าอะไรครับ การลงทุนกับตัวเองหรือการพัฒนาตนเอง คุณอยากพูดเก่งคุณต้องหมกมุ่นกับการฝึกพูดคุณบอกคุณอยากเป็น content creator ใน TikTok คุณเองก็ต้องฝึกทำคลิปวิดีโอลง TikTok ให้มากคุณอยากเก่ง content คุณต้องทำอะไรครับฝึกคิด content ให้มากคุณอยากไลฟ์สดเก่งคุณไลฟ์ทุกวันดิ แต่ความสำเร็จแต่ละคนไม่อยากจะแลกด้วยเวลาเลยครับ
ค่ะ ก็ได้เรียนรู้การพูดกับโอป้า ค่ะ ว่าต้องใช้น้ำเสียงอะไรบ้างอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ เน้นเรื่องบริบท แล้วก็พลังงาน
ใจเนี่ยน่าจะมาเป็นอันดับหนึ่งอะค่ะพี่คิดว่าพี่ขาดตรงนี้อยู่ คือพูดแต่ว่าพูดได้แต่พูดไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะพูดเป็นค่ะ